กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลสบายๆนะครับวันนี้เป็นคิวของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบแบ่งกลุ่มวันนี้เลือกคู่ระหว่างสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับจากฝรั่งเศสเปิดบ้านปาร์คเดอแฟรงซ์ต้อนรับการมาเยือนของอาบาเลซิก จากเยอรมันนะครับโดยคู่นี้นะครับเป็นรอบคัดเลือกกลุ่ม A นะฮะ โดยปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับก็กุนซือมาริชิโอโปเปชิโนนะครับคุมทัพอยู่ส่วนอาบาเลซิกก็คือเจสซี่มาร์ทนะครับอ่ะเรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับ เริ่มต้นทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงครับนักเตะที่คาดการณ์ว่าจะไม่ลงสนามนะครับนั่นก็คือ อังเคิลดิมาเรียนะครับไม่ได้ลงแน่นอนซึ่งโดนใบแดงนะฮะโดนโทษใบแดงนะครับส่วนที่ต้องลุ้นนะครับก็คือมาร์กินยอลเนม่าเลโอเนลเมสซี่เลอันโดปาราเดสนะครับซึ่งทั้งสามคนนี้เนี่ย ได้พักในนัดในนัดที่แล้วนะครับที่ลงเล่นในเกมลีกนะครับอ่า อาจจะมีชื่อเป็นตัวจริงในเกมนี้เพราะว่าอ่าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นถ้วยที่ปารีสแซงต์แชร์แมงต้องการนะครับส่วนลุ้นนะครับนั่นก็คือเซโกรามอสและก็เคเลอร์นาบาสนะครับสองคนนี้แต่ในสื่อนั้นบอกว่าเซโกรามอสพร้อมนะครับแล้วก็เคเลอร์นาบาสนะครับ อ่ะเรามาดูทีมนิวกันหน่อย ทีมนิวนะครับเขาบอกว่าลีโอเนลเมสซี่เนย์ม่าร์มาร์กินยอนะครับและ เลอันโดรปาราเดสเนี่ยไม่ได้ลงเล่นอ่าในศึกลีกเออนะที่ชนะไป สองหนึ่ง นะได้พักฉะนั้นแมตช์ที่เจอกับอาบาลิซิกน่าจะได้เป็นตัวจริงนะครับสำหรับ อ่าสามคนนะฮะเมสซี่เนย์ม่าร์มาร์กินยอที่เขาคาดการณ์ว่าจะได้ลงนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นนั่นก็คือแองเคิลดิมาเรียนี่พลาดแน่นอนแล้วนะครับเพราะว่า อ่าโดนใบแดงนะครับส่วนเคเลอร์นาบาส เซร์คิโอรามอสเนี่ยค่อนข้างพร้อมเหมือนกันแต่ในรายของเคเลอร์นาบาสนั้น น่าจะเป็นการแย่งตำแหน่งกับจอร์จิดอลลารุม่านะครับเพราะว่าเป็นมือหนึ่งนะฮะแล้วก็ได้ลงเล่นในศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะอ่า confirm เลยนะบอกจะได้ลงเป็นมือหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะฮะหลังจากที่กลุ่ม อ่าที่ ปารีสเนี่ยเพิ่งชนะซิตี้มานะครับ สองศูนย์ มีความโหดเหลือเกินมีความพร้อมนะครับ เรียกได้ว่าพร้อมเห็นเห็นนะก็จะมีคาฮิมี่นะฮะ อัชรัฟคาฮิมี่นะครับนูโนเมนเดสนะครับแล้วก็ อ่า เอเลล่านะครับพร้อมลงเล่นนะครับอ่าแล้วก็จะมี กองกลาง ที่ชอบใช้ก็คือวาโรตินะครับมาโกวาโรติจะได้ลงเล่นนะฮะ นี่คือความพร้อมของซิตี้เอ้ยขออภัยนี่คือความพร้อมของปารีสแซงต์แชร์แมงครับค่อนข้างพร้อมนะครับอ่ะเรามาดูทางฝั่งของ เจสซี่มาร์ทกันหน่อยนะครับกุนซือ อาบาอ่ากุนซือเรดบูลซัลซ์บวกนะครับความพร้อมของพวกเขาขาดอยู่สองคนนะฮะที่บาดเจ็บนั่นก็คืออ่า มิเชล ฮัสเทนเบิร์กนะครับแล้วก็ดานิเอลโอโมซึ่งสองคนนี้ได้รับบาดเจ็บนะครับค่อนข้างที่จะ ยังไม่พอนะครับอ่าส่วนตำแหน่งอื่นๆนะฮะนั่นก็คืออังเคลิโยนะฮะจะกลับมาหลังจากติดโทษแบนนะครับพร้อมลงเป็นตัวจริงนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับส่วนดานิเอลโอโมแล้วก็มาเชลฮัสเทนเบิร์กนั้นนะครับ ก็มีอาการบาดเจ็บน่าจะพลาดนะครับ แล้วก็ไม่ได้เดินทางมาด้วยนะครับที่ไปปารีสนะครับ ส่วนเจสซี่มาร์นั้นนะครับ ก็ มีปัญหานิดนึงนะในการจัดทัพนะครับในความพร้อมของเขานะครับ อ่าเรามาดู line up กันหน่อยนะครับท่านผู้ชม line up ของทั้งสองทีมนะครับ โดยปารีสแซงต์แชร์แมงจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ผู้รักษาประตูนะครับเป็นจานลุจิดอลลามาดอนลารูมากองหลังสี่คนนะครับทางด้านซ้ายเป็นนูโนเมนเดสเซนเตอร์ใช้เพรสเนลคิมพับเพ่นะฮะจับคู่กับมาร์คควินยอร์นะครับส่วนขวาสุดก็เป็น อาชรัฟคาฮิมี่นะครับส่วนแผงกองกลางนะครับก็ใช้อลิซาเกย์นะครับยืนทางไปด้านซ้ายนะครับตรงกลางเป็นมาโกวารติส่วนทางด้านขวาเป็นอันดราเอโรล่านะครับส่วนสามประสานนะครับเนม่าเอ็มบัปเป้เมสซี่นะครับโอ้โหโหดจริงๆนะครับ ส่วนทางด้านอาบาเลซิกนะครับที่จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะของกุนซือเจสซี่มาร์นะครับจากเยอรมันนะครับอ่าเรามาดูกันหน่อยว่าใครจะได้ลงเล่นกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูนะฮะก็จะเป็นปีเตอร์กุลัชชีนะครับกองหลังสามคนนะฮะก็จะใช้ลูคัสคอสตมันนะครับ ตรงกลางนั้นก็จะเป็น โมเมดซิมากันนะครับ ส่วนยืนออกไปทางด้านซ้ายก็จะเป็นวิลลี่ออบานนะครับ ขยับมาที่แผงกองกลางนะฮะก็ใช้ทางด้านขวาเป็นนอนี่มูนเดเล่นะครับ ส่วนตรงกลางนั้นก็จะยืนจับคู่กันเป็นคอนราสไลสเมอร์นะฮะจับคู่กับ เควินแคมเพลนะครับ ส่วนขวาสุดก็เป็น อัลเจริโยนะฮะ ส่วนแนวรุกนะครับก็จะมี อีเมลฟอสเบิร์กนะฮะยืนตรงทางด้านขวานะครับแล้วก็จะจับคู่กันกับคริสโตเฟอร์เอ็นคูดูคริสโตเฟอร์เอ็นคูคูนะฮะอ่า แล้วส่วนหน้าเป้านะฮะทิ้งไว้เลยยักษ์ใหญ่นะครับนั่นก็คือยูซุปโพเซนนะครับอ่านี่คาดการนะ ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับของเจสซี่มาร์ทนะครับอ่าเรามาดูกันหน่อยว่าให้ใครชนะ สื่อมองไปที่ขาดเลยนะฮะให้ปารีสแซงต์แชร์แมงชนะนะครับ สามหนึ่ง โดยก็บอกว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเพิ่งชนะโชว์ฟอร์มสวยหรูชนะซิตี้มานะฮะ อ่าทีมเป็นทีมแกร่งนะฮะ ซึ่งลุยเอลเนลเมสซี่ก็ยิงได้แล้วนะฮะในเกมนั้นบอกว่าค่อนข้างที่จะ พร้อมกว่านะครับและล่าสุดนั้นก็เอาชนะอองเซ่นะครับ สองหนึ่ง นะฮะอองเซ่ในลีกนะครับอ่า ส่วนทางด้าน อ่าอาบาเลซิกนะครับ ก็เพิ่งไปเสมอกับไฟบวกมานะฮะในศึกบุนเดสลีกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ย ชนะเพียงสองนัดจากเก้านัดเท่านั้นนะครับ อ่าส่วน บอลถ้วยเดเวโพคาก็ดิ้นรนอย่างหนักนะครับ อ่าในบอลถ้วยที่เจอกับสตุตการ์ดนะครับบอกว่ามีหลายศึกหลายด้านเลยนะครับ ส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเขามองว่าพร้อมกว่าแล้วก็ พวกแดนหน้าของพวกเขานั้นได้พักมาเนม่าเมสซี่นะครับเป็นตัวที่เด็ดเลยนะฮะก็มองว่าจะชนะไป สามหนึ่ง นะครับ อ่าทั้งสื่อนะอ่าและแฟนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับ